สวัสดีจ้าพบกับช่องยายอ้วนเกษตรพอเพียงนะคะ วันนี้ยายอ้วนจะมาผัดผักรวมเนาะ ผักรวมยายอ้วนก็จะมีกระหล่ำแล้วก็ดอกกระหล่ำนะคะ แล้วก็จะมีเห็ดหูหนู ก็จะมีพริกชี้ฟ้าซอย กระเทียมสับ แล้วก็ต้นหอมหั่นค่ะ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยจ้า เราก็มาผัดกันเลยจ้าอันดับแรกเราก็ใส่น้ำมันพืชไปก่อนนะคะ ประมาณนี้พอ แล้วก็ใส่กระเทียมสับไปจ้า ผัดให้กระเทียมหอมจ้ะ เดี๋ยวก็จะใส่พริกลงไปก่อนเลยนะคะ อยากให้พริกเขาสุกเนาะจะได้หอมๆเนาะ ประมาณแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่หมูไปเลยค่ะพี่อ้วนผัดใส่หมูสับนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ผักยายอ้วนวันนี้ไม่ได้ลวกก่อนนะ อ้วนผัดแบบสดๆเลยนะ แช่น้ำไว้ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าผักเขาจะสุกเนาะ เราจะเติมน้ำหน่อยนะคะพี่อ้วนอยากให้ผักเขา นุ่มๆหน่อยนะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาไว้แป๊บนึงจ้า เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะ ผัดยายอ้วนก็น่าจะได้ที่แล้วเนาะ มานี้เลย เราก็จะมาปรุงกันเลยค่ะ เริ่มที่จะใส่รสดี น้ำตาล ผงชูรส ซอสฝาเขียวนะคะ น้ำมันหอย น้ำปลานิดหน่อยจ้า แบบง่ายๆเลยนะคะ แต่ของยายอ้วนจะแบบผักนุ่มนิดนึง คุณสามีเขาชอบกินนุ่มๆเนาะ เดี๋ยวอ้วนจะชิมเบิ้งนะคะว่าเป็นไงบ้าง อร่อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ใส่ต้นหอมไปเลยจ้า ต้นหอมต้นเล็กนิดนึง ยายอ้วนเอาหลังบ้านเนาะ ปลูกเอง คลิปนี้ก็ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ยายอ้วนหน่อยนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยจ้า สวัสดีค่ะ